หน่วยไข่ สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วยไข่ เรื่องลักษณะของไข่ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน คุณครูก็มีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้ฟังด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะฟังเพลงหรือยัง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปฟังเพลงพร้อมๆกันเลยค่ะ
แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน หนึ่งวันได้ไข่หนึ่งฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน 2 วันได้ไข่สองฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน 3 วันได้ไข่สามฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน 4 วันได้ไข่สี่ฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน 5 วันได้ไข่ห้าฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน 6 วันได้ไข่หกฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน 7 วันได้ไข่เจ็ดฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน 8 วันได้ไข่แปดฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน 9 วันได้ไข่เก้าฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่อ ไข่ทุกวัน 10 วันได้ไข่10 ฟอง
เพลงก็ได้จบลงไปแล้ว เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องลักษณะของไข่กันเลยนะคะ ไข่มีหลายชนิด เช่นไข่ไก่ ไข่เป็ด ไข่ห่าน ไข่นกกระทา ไข่จระเข้ ไข่นกกระจอกเทศ ไข่ที่คุณครูกล่าวมานี้ สามารถนำมารับประทานได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ลักษณะของไข่ที่แตกต่างกัน ดูได้จากสี รูปทรง ลวดลายของไข่ ลักษณะที่แตกต่างกันนี้เองจะทำให้เรารู้ว่า ไข่ชนิดนี้เป็นไข่ของสัตว์อะไร นำมารับประทานได้หรือไม่ ไข่ที่เรานิยมนำมารับประทานกันเป็นประจำคือ ไข่ไก่ ไข่เป็ด ไข่นกกระทานั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆ ได้รู้จักลักษณะของไข่กันไปแล้ว วันนี้คุณครูก็มีเกมสนุกๆ มาให้เด็กๆ ได้เล่นเหมือนเช่นเคยนะคะ เด็กๆ พร้อมที่จะเล่นเกมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้ว ไปเล่นเกมพร้อมๆ กันเลยค่ะ
น้องๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเล่นเกมกันได้เลยค่ะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อคอควายนะคะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อคอควายนะคะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อขอไข่นั่นเอง จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ คำตอบคือคอควายนะคะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะคือข้อกอไก่นะคะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อกอไก่นะคะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อขอไข่นะคะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อคอควายนะคะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อกอไก่นะคะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อขอไข่นั่นเอง <laughs> เดี๋ยวไปข้อถัดไปเลยค่ะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ รูปไหนคะน้องๆ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อคอควายนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เกมก็ได้จบลงไปแล้ว เด็กๆตอบได้หมดทุกข้อเลยใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะมาทบทวนเกี่ยวกับลักษณะของไข่ให้เด็กๆฟังอีกครั้งนะคะ ไข่มีหลายชนิด เช่น ไข่ไก่ ไข่เป็ด ไข่ห่าน ไข่นกกระทา ไข่จระเข้ ไข่นกกระจอกเทศ ไข่ที่คุณครูกล่าวมานี้ สามารถนำมารับประทานได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ก่อนจากกันในคลิปนี้ คุณครูฝากให้เด็กๆ ทบทวนบทเรียน กักตัวอยู่บ้าน นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ หลีกเลี่ยงการเดินทางไปในแหล่งชุมชนแออัดด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูใหม่ สวัสดีค่ะ